เราไม่ได้กินทุกวัน เราไม่ได้กินทุกวันเทศกาลมีงานเราถึงกิน
อืม
เราไม่ได้กินทุกวัน
อื
เราไม่ได้กินทุกวัน
ม
แค่ตอนเราเจอกันเราถึงกิน
ดุเดือดมาก อืม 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 ผมชอบเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวมากๆเลยครับ อืมเข้ากันจีนครับนี่ นี่น่ากินฝุดๆครับ คำโตๆโอ้โห อืม อืม ตามนี้เลยพริกพริกแห้งครับพริกแห้ง เนาะ อืม บรรยากาศร้านดีมากๆครับอืม กล้วยหอมทอดครับนี่ เดี๋ยวแกะดูข้างในแกะดูข้างใน เอาเม็ดนี้ดีกว่า โอ้โห นี่เบิ่มเบิ่มเลย โอ้โหจุ่มเลย จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเลย อืม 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 อืม